สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิกกี้จะ นำเสนอการทำแกงฟักทองนะฮะวันนี้ กี้จะใช้แกงฟักทองที่ใส่ กะทิด้วยนะฮะนี่ส่วนผสมวันนี้ อ่า กะทิ ผงปรุงรส น้ำมันพืชอันนี้ อ่าพริกแกงจากวิสาหกิจชุมชน ห้วยพุกนะฮะหมู่ที่สามนำโดยคุณพันนีม่านหล่ำหรือพี่น้อยหรือพี่ตุ่นนะที่นิกกี้เรียกมาตั้งแต่เด็กๆฮะก็อุดหนุนพี่เข้ามาตลอดบอกเลยว่าหอมอร่อยถึงเครื่องนะ คนห้วยพุกไม่ไม่ไปชิมเนี่ยจะเสียดายมากเลยอยู่ใกล้ๆแค่นั้นน่ะ นิกกี้อยู่ตั้งไกลยัง อุดหนุนเลยยังทานประจำเลยนะฮะ ดังนั้นเศรษฐกิจจะดีเนี่ยคุณจะต้องสนับสนุนสินค้าในชุมชนนะฮะก็ คุณป้าที่กี้ไปเมื่อวานนี้ไปที่ร้านบอกว่าโอ้โหคุณนิกกี้ ฟักทองมันอย่าบอกใครเชื่อบอกกี้บอกโอเคกี้ไม่บอกใคร <laughs> หัวเราะกัน <laughs> งั้นกี้ไม่บอกใคร ก็เดี๋ยวอยู่ที่ร้านนั่นแหละถ้าไม่บอกใครก็อยู่ที่ร้านนะฮะดังนั้นก็คือนะนี่คือสิ่งที่เป็นความสุขเล็กๆนะแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านทหารเรืออีกต่างหากอ่าก็ ไม่มีอะไรมากทำกับข้าวให้ผัวกินอ่าโอเคเดี๋ยวดูต่อไปนะคะอืม ค่ะต่อนะคะเพื่อนๆตอนนี้นิกกี้ก็รวนหมู นะคะ อ่า กะว่า ให้มันแบบ ใกล้สุกไม่สุก แต่ละพื้นที่อาจจะมีเทคนิคในการปรุงแตกต่างกันไปนะคะสูตรใครก็สูตรมันไม่ว่ากัน เพราะสุดท้ายมันก็ไปรวมกันอยู่ในท้องก็แหละ ย่อยออกมา ไม่อยากพูดต่อ ดับความหิว กินไปอยู่ โอเค ได้ความ เสร็จแล้วกี้ก็เอาน้ำพริก ของ วิสาหกิจชุมชนตำบลห้วยพุกหมู่ที่สามบ้านลำตะคองอ่า วันนี้เราใส่เนี่ย น้ำกะทิเราเอาเผ็ดนิดนึงอ่า อ่า หอมดีจังเลยค่ะเพื่อนๆถึงเครื่อง โอเค ของนิกกี้ก็ต้องใส่ น้ำปลาช่วงนี้นิดนึง แบบกุ้งไข่หมู จะได้มีรสชาติ แล้วก็ผัดรวนไปเลย น่าอร่อยไหมคะ เขาบอกว่าเสน่ห์ไปจวักผัวรักจนตายไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้ อยู่กันจนหม้อข้าวดำกระทะดำก็ไม่ยอมขัดเนี่ยนิกกี้ กลัวเขาไม่รู้ว่ามันอยู่นาน อืม โอเค โอเค ตอนนี้กี้ก็เห็นหมูมันกำลังสุกได้ที่แล้วกี้ก็ใส่เลย กะทิชาวเกาะวันนั้นไปพันธุปกรณ์กรอได้มา กล่องหนึ่ง เอาพออร่อยครึ่งกล่องพอ เคี่ยวไป เริ่มหอม ใส่ผงปรุงรสคนอไปละ ซุปก้อน แบบไม่มีผงชูรสอ่า เอาที่สบายใจกันนะคะ สูตรใครก็สูตรใครเพื่อความกลมกล่อมของน้ำแกง อ่า ไฮไลท์ ฟักทอง มีธาตุเหล็ก ทำให้เลือด ใครที่มีแผลเนี่ยเวลาทานธาตุเหล็ก ทานฟักทองวิตามินเคไปแล้วจะทำให้ เลือด หยุดไหลได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่า กีเตรียมน้ำมาแล้วใส่น้ำหน่อย จะได้กินได้หลายๆมื้อ ยุคโควิดเนี่ยต้องรู้จักดัดแปลงรู้จักวางแผน อย่าอ้างว่าจน รอรับตังค์ไม่ได้ต้องคิดต้องทำต้องวางแผน ต้องหาเยอะๆไม่มัวรอใคร ถ้ารออดตายครับ ต้องรู้จักคิดรู้จักทำ ทำตาม ที่เรามีกำลังหลายประเทศเขาอดอยากอากาศก็ไม่ดีอย่างเมืองไทยเนาะ เขายังอยู่ได้เลยนี่อากาศดีดีน้ำท่าอะไรก็ไม่ใช่ถึงก็ขนาดแล้นแค้นจนเกินไป นะมีแต่คนอิจฉาเมืองไทยอะ ไม่ต้องเจอน้ำแข็งไม่ต้องเจอหิมะ นะ อยู่ชิวๆเลยไม่ต้องเจอไฟป่าบ่อยๆบางที่มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกที่อืม ก็เดี๋ยวเหลือใส่ใบโหระพา แล้วก็พริกนะฮะหลังจากที่อ่า เราปรุงรสชาติแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะอ่า รอเขาเดือดปุ๊ดปุ๊ด ครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่ากี้ใส่ซอสหอยไปแล้วเห็นนะ นี่ ซอสหอยนางรม นี่อันนี้ซีอิ๊วขาวน้ำปลาอ่าตอนนี้ก็คือว่าเรียบร้อยละ คนให้เข้ากันเพื่อความ นัวแซ่บนัว อืม ชิมสิ อืมใช้ได้อืม <laughs> อ่าเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วก็ใส่โหระพา ใส่พริกใส่พริกไปเลย อ่าสีสันสีสันสีสันเริ่มมา ไม่ลอยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกได้ที่ กี้ก็จะใส่โหระพา จิ๊กใส่ไปเลย จบแค่นี้ รอชิมนะคะ <laughs> คุณสามี <laughs>